มันก็ไม่คุ้มมันก็ต้องตายเรื่อยสมมติถ้าไม่เข้าไปจะรู้ไหมว่าเขาคืออะไรคุณเข้าไปได้นี่แต่คุณถูสามนิ้วเพื่อคำถามคุณตอบเดฉยคุณถูสามนิ้วเพื่ออะไรฉันอยากถูถ่ายรูปไเป็นที่ระลึกคุณไม่จำเป็นต้องถูคุณยืนเฉยก็ได้แต่คุณถูคุณถูสามนิ้วเพื่ออะไรคุณไม่ถูก็ได้ไม่ผมไม่อยากถูอยากถูอยากถูอยากนุ่งอยากนุ่ง กันใชไหมเกี่ยวไม่เกี่ยวที่าตัวแบบเขาใไม่ตัวแบบเขานล็ไม่ได้เขาแบบั้ามน้คือต้องวบายว่านั่อทยกนใ้วารแมันจะตายไม่รู้จบผมจะบอกให้พนเชื่อไหมฉันยอมีี้พปกป้องสถาบันได้ตายไปคนนึงก็ไม่คุ้มมันก็ต้องตายเรื่อยๆตายเรื่อยนต้อย้งก ท้าไม่ลองเลือดไม่จบงานที่ถ้าไม้ลองเลือดไม่จบ